ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำกอก้วยลูกเจ๊หมวยเจ้าเก่าสาขาปากซอยห้างเก้าแสนพิษณุโลก พิกัดเดินทางจากวงเวียนสถานีรถไฟบนถนนเอกาทศรสเลี้ยวขวาซอยตรงข้ามห้างทองไทยนิยมร้านเป็นซาเล้งจอดอยู่ปากซอยเข้าห้างเก้าแสนพิษณุโลก กับอาหารโบราณที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นขายมาเกือบแปดสิบปีกอก้วยเจ๊หมวยสูตรเด็ดจากจีนแผ่นดินใหญ่ ที่ทำมาจากแป้งข้าวเจ้าผักกาดหัวไชเท้านำมาผัดใส่เครื่องปรุงคล้ายผัดไทยไข่ไก่กุ้งแห้งผักกาดต้นหอมถั่วงอกปรุงรสตามสูตรเจ๊หมวย ขายมานานตอนนี้มีสี่สาขาทั่วเมืองพิษณุโลกมีลูกค้าประจำแวะเวียนมาชิมกันทั้งวัน ร้านเป็นซาเล้งจอดอยู่ปากซอยริมถนนจะซื้อกลับบ้านหรือนั่งทานริมฟุตบาทก็ไม่ว่ากันราคาถูกใจเริ่มต้นที่สามสิบบาท สุพจน์ผ่านหน้าร้านมาหลายครั้งแล้วเห็นแล้วยังไม่มีโอกาสได้ลองวันนี้ต้องขอลองผัดไทยกอก้วยสี่สิบบาท บีบมะนาวนิดเติมพริกนิดหน่อยอร่อยกลมกล่อม ขอเวลาสักครู่ เรียบร้อย